สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราก็อยู่ในช่องที่มีชื่อว่ากิจนะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นไม่เชิงเล่น จะมาสอนทำ Made in Heaven ใน map AUT หรือที่ทุกคนเรียกว่าUniversal Time นะครับ เป็น map ที่มันเปิดนานนะครับผม แต่ว่ามัน revamp แล้วก็เพิ่งมาเปิดมาไม่นานมานี้นะครับ บอกเลยว่าบั๊กเยอะมาก แต่วันนี้ผมจะมาสอนทำ Made in Heaven นะครับ ซึ่งวิธีทำ Made in Heaven เนี่ย เราจะต้องมี White Snake นะครับผม แล้วก็ต้องมี Dio Bone นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูมันชื่อยังไงนะ ใน Dio Bone เนี่ย เราต้องหาพุชชี่นะครับผม ซึ่งพุชชี่เนี่ยก็จะเป็นตัว restand แล้วก็ตัวทำ Made in Heaven นะครับ แล้วก็ตัวทำ The World Heaven ด้วย พุชชี่อยู่ใกล้ๆกับที่ทำ quest โจทาโร่นะครับผม ซึ่งมันก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ให้มาคุยกับเขานะครับ แล้วเขาเนี่ยจะมี2ทางเลือกให้เรานะครับ แล้วกดอันที่2นะ เพื่อเป็นการทำนะครับ เห็นไหม ถ้าอันแรกจะเป็นการ reset stand นะ ไม่ต้องไปกดหรอก ถ้าใครที่แบบไม่จะมา reset stand กดอันที่2นะครับ ซึ่งผมทำ quest เสร็จไปแล้ว มันก็เลยไม่มี quest ผมเลยทำ quest ไม่ได้นะ quest มันเนี่ยต้องใช้ Dio Bone นะครับ พอเอา Dio Bone ออกมาแล้วเนี่ย ก็ให้กดใช้นะครับ หลังจากที่ใช้เสร็จแล้วเนี่ย ก็เฉยๆครับ นั่นแหละ แล้วก็ต้องไปทำ quest ต่างๆของมันอีกนะครับ ก็คือการทำอะไรนะ การฆ่าคนแล้วก็ฆ่าดิโอนะครับผม อันนี้คือไม่มีเนาะ ผมไม่สามารถรับ quest ได้นะ เห็นปะมัน good luck แต่มันก็ไม่มี quest นะ เห็นปะ quest มันก็ง่ายๆครับผม ฆ่าคนนะครับ 36 คน แล้วก็ฆ่าดิโอ1ตัวนะครับผม แล้วก็ใช้ดิโอโบน1ครั้ง มันจะให้ซีมูนมานะครับผม หลังจากที่ได้ซีมูนนะครับ เราก็มาคุยกับ พุชชี่อีกครั้งนะครับ ซึ่งมันก็จะให้ทำ quest เหมือนกันเลย แต่แค่ว่าเปลี่ยนจากฆ่าคน 36 คนเป็น 40 คนแทนนะครับผม ก็เยอะขึ้นมาแค่ 4 ก็ไม่เป็นไรเนาะ map นี้มันยังมี bug ที่แบบสามารถปั๊ม kill ได้นะครับ ถือว่า easy อยู่ โอเค ซึ่ง บอสดิโอเนี่ยจะเกิดในป่านะครับผม มันจะมีโอกาส drop bone Dio Bone เนาะ ซึ่งถามว่า Dio Bone ได้จากไหน ได้จากการเก็บกล่องนะครับ แล้วก็จากการฆ่าดิโอนะครับผม ถึงแม้มันโอกาสมันจะไม่ได้เยอะอะไรก็เถอะนะ แต่ก็เก็บมาเถอะ หลังจากนั้นเนี่ย เวลาคุณผู้ชมเนี่ยได้ซีมูแล้วก็ไป ทำ quest เสร็จแล้วใช่ป่ะ นั่นแหละ ลืมปิดเพลงไง เป็นไง ลิขสิทธิ์เต็ม ไม่เป็นไรครับ ปิดเสียงไว้แล้ว ตอนนี้ก็เปิด ซึ่งเดี๋ยวผมให้ดูรูปร่างเดียวโบนเนาะ เป็นยังไง มันจะเห็นป่าวะ แขนมันบังอะ โอเค ไม่เห็นอยู่เลย เห็นแค่ลางๆก็พอแล้วมั้ง อ่ะเก็บไปเหมือนเดิมนั่นแหละเผื่อต้องมีใครต้องการแต่ก็ไม่รู้อยู่ดีว่า ไอ้ระบบ trade มันเป็นอะไรครับผมไม่รู้เหมือนกัน โอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับผมชอบท่ายืนมันมากเลย อ่ะ skill แรก ตอนปิด Stand แต่ว่าขอปิดก่อนโอเค มันจะมี2โหมดนะครับก็คือโหมดปิด Stand กับโหมดเปิด Stand นะครับ Stand บางตัวเนี่ยเวลาปิด Stand เนี่ยจะมี skill ด้วยนะครับผม แต่บางตัวก็ไม่มีเนาะ อาจจะมีแต่ว่ามัน skill มันไม่ได้เยอะนะ โอเคเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่า ต่อยธรรมดาก็จะเป็นอย่างนี้ครับผมนะต่อยหมด4ครั้งนะครับ damage ก็แรงใช้ได้นะครับ1 2 3 4 4 9เลยนะ damage 49ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผม แรงเลยต่อไปนะครับ skill E เนี่ยมันต้องเล่นกับระยะหน่อยนะก็คือ จะเป็นการพุ่งเข้าไปนะครับผมแล้วก็นั่นแหละมันไม่โดนนะมันต้องเล่นกับระยะนะครับผม skill ของ Made in Heaven ซะส่วนใหญ่จะเป็นการเล่นกับระยะทั้งนั้นเลยมันต้องกะระยะเอานะครับผมนี่ damage 38อะโคตรแรงเลย แรงเลยนะเนี่ยต่อยธรรมดาปั๊บ ต่อไปนะครับก็น่าจะเป็น skill R แหละ combo มันยากอ่ะ เดี๋ยวเรามา skill R กันเลยดีกว่านะ skill R เหมือนจะเป็นการ เอาหมัดของ Stand ออกมาที่มือนะแล้วก็ต่อยยังเรียกยังไงดีวะ Heavy Punch ก็ได้ง่ายๆนี่คือ damage นี่คือ combo ที่ผมทำได้ซึ่งมันเป็น combo ที่กากหมามาก เพราะว่ามัน combo ยากจริงๆครับตัวนี้แต่ถ้า combo เป็นนะผมบอกเลยว่าโหดแน่ๆ skill T นะครับมันจะเป็นการเหมือน ปามีดแล้ว warp ถอยหลังมานะครับถือว่า ค่อนข้างเท่แต่โดนยากไปหน่อยสำหรับผมนะ skill Y skill Y เมื่อกี้อะไรวะนะ skill Y เหมือนจะเป็นการเสก Stand ออกมาต่อยแวบหนึ่งนะครับแล้วก็หายไปแค่นั้นจริงๆอ่ะ ปั๊บนะครับผมต่อไปก็คือน่าจะเป็นร่างตอนเปิด Stand แหละ มันไม่มี skill อื่นแล้วว่ามันมีแค่นี้ มี E R E R Y T อะไรช่างแม่ง skill V เป็นการ warp เนาะอันนี้คือใช้ได้ทั้งแบบเปิด Stand แล้วก็ไม่เปิด Stand Warp ได้ไกลอยู่นะครับผมไม่ได้ใกล้อะไรขนาดนั้น cooldown เร็วด้วยนะ โหแม่งไม่โดนเลย skill E เนี่ย ปั๊บ โอเค ต่อยมอนอย่างน่าสงสารนี่ โอเคเราเริ่มมาเปิด Stand กันดีกว่านะครับผมชอบเสียงตอนมันเปิด Stand มากเลยอะ คือเสียงมันดูเหมือนอะไรดีจะเรียกว่ายังไงดีวะ มันพูดเร็วเหมือนพูดหน้าพัดลมอย่างนั้นอะ skill E คือการ barrage นี่กดหนึ่งทีมันจะ barrage ให้เราเลยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องกดค้างเนาะตัวนี้ถือว่าดีเลย skill R จะเป็นการ ยังไงดี warp เข้าไปแล้วก็นั่นแหละมันก็เล่นกับระยะจริงๆแหละถ้าเราอยู่ใกล้กว่านี้ก็คือไม่โดนอ่ะ มันจะเป็น warp เข้าไปแล้วก็ heavy punch นะครับผม skill T เป็นการลอยขึ้นฟ้าแล้วก็ปามีดมันไม่เชิงลอยขึ้นฟ้ามันจะ warp ขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็ปามีด เนี่ยอย่างนี้เลยเว้ยซึ่ง skill เนี่ยโดนยากกว่า skill ตอนเปิด stand อีก ต่อยต่อยต่อย นี่คือนี่ครับผมคือมุมกล้องมันค่อนข้างเนี่ยมันต้องกะจริงๆมันกะระยะ มุมกล้องแม่งก็แบบอ๋อ อย่างเพลียนี่ skill Y เป็น skill counter นะครับผมซึ่งเคาน์เตอร์เนี่ยค่อนข้างเนี่ยเคาน์เตอร์ได้ ยังไงดีอ้าว ไม่โดนด้วยโอ้โหยากจริงๆเลยกิดได้โอเคมาเริ่มกันใหม่ดีกว่านี่ แม่งเอ้ยก่อนจะเคาน์เตอร์โดน คือเคาน์เตอร์เนี่ย damage มันไม่ได้แรงอะไรนะผมว่า damage ประมาณ40ก็อาจจะใช้ได้แต่ ในความที่ว่ามันใช้ยากอะผมคิดว่ามันน่าจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ skill เนี่ย แต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะไม่ได้ใช้หรอกต่อไป skill F นะครับจะเป็นการ warp ไปแล้วก็ตัดแขนนะครับผม ปั๊บนะครับอุ้ย เลือดฉุดอย่างนี้เลย น่ากลัวจังเลย โอ้กูกลัว YouTube มันจะไม่ให้กูลงอ่ะดิ นี่ไง ป๊อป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  เรียกว่าไงดีวะ คือคลิปนี้มันก็มีแค่นี้นะครับคุณผู้ชม skill มันก็ไม่ได้เยอะอะไรทั้งนั้นแหละ skill V ก็ warp ได้ skill R ก็พุ่งไปต่อยได้ มันก็เฉยๆสำหรับผมก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วกันนะ ก็เดี๋ยวเผื่อๆว่างๆอาจจะมาทำคลิปใหม่ไปละ bye